สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็จะเอาอาหารเยอรมันนะคะ มาลองแชร์ให้ดูเผื่อว่ามีใครสนใจอยากทำทานดูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นั่นก็คือ Schnitzel นะคะออยใช้เนื้อหมูนะคะ พอเราได้เนื้อหมูมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการทุบนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะทำไมต้องทุบ เพราะว่าเวลาที่เราโรยพริกไทยแล้วก็เกลือมันจะได้เข้าเนื้อกันนะคะ วัตถุดิบไม่มีอะไรมากค่ะอาหารเยอรมัน ก็จะมีผงขนมปัง มีไข่ มีเกลือ มีพริกไทยนะคะ แล้วเราก็ตีไข่ไว้เลยนะคะ กับเทผงขนมปังไว้ หลังจากนั้นเราทุบเนื้อเสร็จนะคะ เราก็โรยด้วยเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่ทานน้ำปลา <laughs> นะคะ เราก็ทำการหมักด้วยเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทย หลังจากนั้นเราก็เอาลงไปหมักในไข่ต่อนะคะ เพื่อที่จะทำให้เนื้อนุ่มนะคะ เราหมักทิ้งไว้สักประมาณ 20-30 นาทีได้จะเป็นการดีนะคะ เนื้อหมูของเราจะได้นุ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าในผงขนมปังที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาทั่วถึงนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ในขณะเดียวกันก็ตั้งไฟไว้รอเลยค่ะ เวลาตั้งไฟสำหรับทอดเนี่ยออยจะบอกเสมอๆว่าให้ตั้งไฟที่อุณหภูมิสูงสุดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อกระทะเดือดเราค่อยลดไฟลงที่ปานกลางนะคะ แล้วก็นำหมูลงไปทอดนะคะสูตรของออยจะแบบนี้ประจำนะคะ สูตรทอดให้ด้านหนึ่งสุกดีก่อนแล้วค่อยกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ในขณะที่เราทอดหมูไปด้วยเนี่ย เราก็สามารถต้มมันฝรั่งไปด้วยได้เลยนะคะ ต้มมันฝรั่ง เอามันฝรั่งลงก่อนนะคะ แล้วก็ถั่วลงทีหลังนะคะแล้วเราก็เตรียมทำน้ำซอสเลยค่ะ ซอสก็เป็นซอสสำเร็จที่นี่เขามีขายอยู่แล้วนะคะ มันจะง่ายมากเลยนะคะ เราก็ทำตามปริมาณที่เขาเขียนเอาไว้ข้างกล่องนะคะ ก็ทำการคนนะให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็นำมาเทราดลงในจานนะคะ เพื่อที่จะทำการเสิร์ฟนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะรับประทานนะคะสำหรับคลิปนี้ออยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสะใภ้ใหม่ในเยอรมันนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคนไหนก็แล้วแต่ที่สนใจอยากลองทำ Schnitzel ทานดูนะคะ ในแบบฉบับง่ายๆ ตามแบบฉบับของออยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ